สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ฝนพามาเที่ยวที่ประเทศเบลเยียมค่ะ เมืองที่ฝนอยู่ตอนนี้ก็คือ La Roche ถ้าใครอยู่ที่เบลเยียม ฝนออกเสียงชื่อเมืองผิดก็มาบอกฝนใต้คลิปด้วยเด้อ เพื่อให้ฝนได้ออกเสียงถูกในครั้งหน้านะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสุดชิคค่ะ หมู่บ้านแห่งนี้สำหรับฝน เป็นบรรยากาศที่น่ารัก ผู้คนไม่เยอะเดินชิลๆเรื่อยเปื่อยค่ะเพื่อนๆ ร้านค้าก็เปิดแล้วก็จิบกาแฟดูบรรยากาศข้างริมแม่น้ำไปนะคะ ฝนชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฝนเชื่อว่าใครๆหลายๆคนก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ มันเป็นบรรยากาศที่ฟินนะคะ เขาเรียกอะไรคะ ธรรมชาติเนาะ ใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละค่ะ แม่น้ำเสียงไหลของแม่น้ำทำให้เราผ่อนคลายค่ะเพื่อนๆ ที่นี่ก็เป็นเมืองที่น่ารักอีกเมืองหนึ่งนะคะ ผู้คนก็น่ารัก พูดภาษาฝรั่งเศสค่ะ ทั้งภาษาดัชแล้วก็ภาษาอังกฤษได้ทั้งนั้นนะคะ ทุกคนเป็นมิตรค่ะ ร้านค้ากาแฟก็เยอะแยะมากมายค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งของประเทศเบลเยียมเลยนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัส ถ้าใครได้มาท่องเที่ยวที่ยุโรป ที่ประเทศเบลเยียม ก็สามารถ search ใน TripAdvisor ได้นะคะ ว่าเมือง La Roche นี่อยู่ที่ตรงไหน เป็นเมืองเล็กๆที่น่าสนใจอีกเมืองหนึ่งนะคะเพื่อนๆ มีทั้งโรงแรม แล้วก็ Break and Breakfast นะคะ แล้วก็ร้านอาหารนี่ก็สะดวกสบายค่ะ แต่การเดินทางก็ไกลนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ในหุบเขานะคะเพื่อนๆ บรรยากาศดีค่ะ ฝนก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนี้ของฝนได้เดินท่องเที่ยวในหมู่บ้านที่ La Roche ในประเทศเบลเยียมแห่งนี้ ตรงนี้ที่ฝนเดินนะคะ เขาก็เป็นในตึกสำหรับคนสูงอายุค่ะ ได้พักอาศัย การจัดการ การดูแลทุกคนในหมู่บ้านนี้ฝนคิดว่าน่าจะปลอดภัย แล้วก็เป็นเมืองที่น่ารัก เมืองเล็กๆแห่งนี้เป็นเมืองที่น่าจะอยู่แบบมีความสุขนะคะ เพราะว่าผู้คนก็ยิ้มแย้มแจ่มใส การจอดรถหรือว่าบ้านเมืองเขาก็ดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ ฝนว่าน่าจะมีความสุขนะคะ อยู่ที่นี่ค่ะ ฝนก็อยากให้รอตเตอร์ดัมเมืองที่ฝนอยู่ก็มีลักษณะแบบนี้บ้างนะคะ มีภูเขาอะไรอย่างเงี้ยฝนชอบ แล้วก็มีสายน้ำลำธารติด แต่ว่าเมืองรอตเตอร์ดัมของฝนก็เป็นในท่าเรือใหญ่นะคะ คล้ายๆกรุงเทพบ้านเราค่ะ มองไปนี่ ดูสิคะ ภูเขาล้อมรอบ ต้นไม้ก็สวยนะคะ โชคดีนะคะ คนที่อยู่ยุโรปเขามีบรรยากาศที่สวยงามค่ะ ฝนคิดว่านะคะ เพราะว่ามาเที่ยวครั้งใดก็รู้สึกว่ายุโรปนี่เขาสวยจริงๆนะคะ เขามีความเป็นเอกลักษณ์มากมาย โดยเฉพาะเบลเยียม เยอรมนี ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรียนะคะ เขามีภูเขาป่าไม้ต้นไม้สวยงามค่ะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายเมื่อเราได้มาท่องเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่มาดูคลิปของฝนนะคะ มีอะไรติชมก็มาฝากคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ฝนจะให้บรรยากาศเล่าเรื่องค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ส่งกำลังใจให้กันด้วยเด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกๆคน มีอะไรอยากแชร์อยากให้ฝนได้ไปเที่ยวเบลเยียมที่ว่าจังหวัดหรือว่าหมู่บ้านไหน ที่ใครได้อาศัยอยู่ที่เบลเยียม ก็สามารถทักทายบอกฝนมาใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เผื่อในอนาคตฝนอยากไปทำคลิปถ่ายออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน